Hello kids, how are you today? Good? All right, today we will sing a song together. Are you ready? I want you to sing along with me, okay? Green, Green. I know how to spell green, Green. Caterpillar is green and grasshoppers too. I know how to spell green, Green.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูหงและ
Teacher Aka.
วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะคะเด็กๆ เป็นวันสุดท้ายที่เด็กๆจะได้เรียนในหน่วย Yi Peng แล้วค่ะ และวันนี้นะคะ ครูหงกับ teacher ก็จะชวนเด็กๆไปดูกิจกรรมที่จัดขึ้นในงานวัน Yi Peng หรือว่าวันลอยกระทงค่ะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะ
Okay, Yi Peng or Loy Krathong is a very fun festival, right? We can have so much fun with our friends and family. There are so many activities and teacher will tell you some, okay? The first one is you can make krathong with your family and friends together, okay? With so many flowers, candles, and banana leaves, right? It's so fun. And the next one is you can fly a sky lantern up in the sky, right? It's so bright and beautiful. And the next one is you can float the krathong on the river, okay? It looks so beautiful with the candles. And the last one is you can play with fireworks and firecrackers, okay?
ค่ะเด็กๆคะสำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันลอยกระทงนะคะ ที่ teacher บอกมาก็จะมีหนึ่งเลย เป็นการประดิษฐ์กระทงนะคะ ซึ่งเราก็ควรที่จะประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาติที่สามารถย่อยสลายได้นั่นเองค่ะ 2 เป็นการปล่อยโคมลอยนะคะ ซึ่งจะปล่อยในเวลากลางคืนนะคะ แล้วก็ปล่อยในสถานที่โล่งแจ้งค่ะ 3 เป็นการนำกระทงไปลอยในแม่น้ำนั่นเองค่ะ แล้วก็ 4 นะคะ เป็นการจุดพลุหรือดอกไม้ไฟนั่นเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมต่างๆที่พูดมานี้นะคะ เด็กๆควรจะทำพร้อมกับผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะครูหงกับ teacher ก็มีการบ้านมาฝากเด็กๆเช่นเคยค่ะ จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่เด็กๆจะใช้ในการทำกิจกรรมศิลปะในวันนี้นะคะ ก็จะมีกระดาษสีค่ะ มีกาวนะคะ แล้วก็มีใบกิจกรรม สุดท้ายเป็นสีไม้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะหลังจากที่เราทำการระบายสีภาพแล้วก็เขียนตามรอยเสร็จแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนของการตกแต่งโคมลอยของเราค่ะ เด็กๆจะต้องฉีกกระดาษสีที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้กาวนะคะ ทาลงไปที่ตัวโคมของเราเลยค่ะ
Alright kids, look at this paper, okay? There are drawings and you can see lantern, a boy and a girl, right? They are celebrating Loy Krathong, okay? So this is a sky lantern. They are flying high up in the sky. So you have to color it, make it beautiful, and write the word sky lantern. And you will tear the pieces of colored paper, right? Like this. And you will use glue and paste it, okay? This is so beautiful. Can you see it? Okay. All right, kids. That's all for today. We'll see you in the next class. Bye.